คูโบต้าสรรวิทยุ2009สุพรรณบุรีจำกัด โอ้ อีกหน่อยกูปุ๊บมัวแต่คิดหนัก กี่คนจะทนไหว ทำงานไม่พักเลยเวียนหัวบ่อยทำยังไงทำยังไงจะหาย ก็มันร้อนนอนไม่ค่อยหลับ ปล่อยไปอาจจะเจ๊ ประสาทมันทึบ มันไม่ค่อยสั่งทำยังไงทำยังไงจะหายออกมาเต้นอ้าวออกมาเต้น เด็ดขาดลีลาไปเลย ออกมาเต้นอ้าวออกมาเต้น เต้นหน่อยค่อยคิดกันอ้าวออกมาเต้นอ้าวออกมาเต้น เด็ดขาดลีลาไปเลย ออกมาเต้นอ้าวออกมาเต้น เต้นก่อนท่อนนี้มันเอ้า ติ๊กอยู่บ้านมานานติ๊กได้ออกจากบ้านแล้ว ขอบคุณคูโบต้าสันวิทยุ2009สุพรรณบุรี อยากจะได้อยากจะซื้อยื้อยื้อยังใจไม่เท่าไร อยากต่อสักนิดต่อติดแล้วเราจะทำอย่างไร ก็ติดตรงเบี้ยในกระเป๋าคิดแล้วมันมีไม่เท่าไร เกรงใจเซลเขาจะติดไว้เรา จะทำยังไง ของแพงหน้าก็แดงหน้าก็แดงหน้าก็แดงของถูกและซื้อเข้าไปซื้อเข้าไปซื้อเข้าไปคูโบต้าของดีซื้อเข้าไปให้มันสะใจ ของแพงเราไม่มีเราไม่เอาเราไม่เอาของถูกอยู่ที่นี่คูโบต้าอยู่ที่นี่ของดีต้องคูโบต้าคูโบต้าสันวิทยุ2009ไปได้เรื่อย เอ๊ะ มาจอยกัน ช่วยกันแชร์ ช่วยกันแชร์เยอะๆมาดูของดี ของคุณภาพคูโบต้าสันวิทยุ2009สุพรรณบุรีจำกัดเด้อ อยากจะลุ้น ชุนก็มีจำไม่ดีมีแววจะจอดสีนะครับ ทำไม่เป็นมีเปอร์เซ็นต์โดนแซวตลอด ทำคนเดียวจะป่วยช่วยมาลุยหุยเล่หุยมาจัดการ เอาใจมากองไว้รวมกันนะวันทั้งวันก็ลุยไปลุยไป มาจอยกันนะจ อยกัน มาสิมาเจอกันเจอกัน มาจอยกันนะจอยกัน มาสิมาเจอกันเจอกัน มาจอยกัน ร่วมกันไลค์ร่วมกันแชร์เย้ พอเถอะพอเถอะ มีกันอยู่แค่นี้ยุลูกกันแชร์ กรีดกันใหญ่เลยเราเว้นระยะห่างจากคนดูเยอะนะเพราะว่าคนดูเนี่ยก็ไม่ใกล้ไม่อยากใกล้เราเหมือนกันนะครับขอบคุณทีมงานขอบคุณทุกคนนะครับโต้ชิริกติ๊กชิโร่นะครับยินดีเป็นอย่างยิ่งที่มาสวีวีวีกันวันนี้ เดี๋ยวมียังหมดแล้ว มีอยู่แค่นี้ครับหมดแล้วเมียบอกว่าจะต้องให้หมดนะครับไม่งั้นมันต้องเสียเวลาซักอีกนะครับโอ้สวีวีวี ขอบคุณแชร์หรือยังเอ่ยอ้าวขอเสียงคนที่ ฉีด2 เข็มแล้ว แพ้พี่ติ๊กเพราะพี่ติ๊กฉีด24 เข็มรอบสะดือเลย โดนหมาบ้ากัดต้อง24 เข็ม ขอบคุณมากครับตอนนี้ติ๊กก็ฉีด